สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับพี่น้องครับก่อนอื่นเรามาท่องเนี่ยสารบัญพีด้วยกันก่อนนะครับตอนนี้มีหลายคนบอกว่าอยากจะฝึกท่องยินดีพี่น้องครับ จริงๆผมก็มีบันทึกไว้ใน YouTube เหมือนกันนะครับฝึกท่องสารบัญพระคัมภีร์เอามาท่องด้วยกันนะครับปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้นิจฉัยนางรูธหนึ่งสมูเอลสองสมูเอลหนึ่งพงศษัตริย์สองพงศษัตริย์หนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารเอสราเนหมีเอเซอร์โยเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาเยเรมีเพลงคำควรเอเสเคียวดาเนียลโอเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮาบากุเซฟัญญาฮักไกเซคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการโรมหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกาสองเทสโลนิกาหนึ่งทิโมธีสองทิโมธีติตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบหนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยูดาวิวรณ์ขอบคุณพระเจ้านะครับมาดูด้วยกันในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่หกนะครับ นี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเกี่ยวเก็บได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บได้มากนะพี่น้องครับนึกถึงภาพการหว่านเมล็ดข้าวในทุ่งนาพี่น้องครับแน่นอนพี่น้องครับคนที่หว่านเมล็ดมากก็จะมีต้นข้าวมากแล้วเมื่อเมื่อมีต้นข้าวมากแน่นอนพี่น้องครับก็จะมีรวงข้าวเยอะให้เก็บเกี่ยว นะเปรียบเทียบมาถึงชีวิตคริสเตียนก็เช่นเดียวกัน ทุกวันนี้พี่น้องหว่านอะไรลงไปพี่น้องครับในการมีชีวิตในแต่ละวัน ถ้าพี่น้องหว่านพี่น้องครับคำอธิษฐานลงไปยกตัวอย่างเช่นนะครับ อธิษฐานเผื่อจังหวัดของเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องคนจังหวัดตรังสมมตินะฮะพี่น้องเป็นคนจังหวัดอะไรแล้วแต่พี่น้องก็หว่านทุกวันอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าทุกวันนะหรือพี่น้องอธิษฐานเผื่อพี่น้องคนเจ็บป่วยนะฮะทุกๆวันพี่น้องครับเราหว่านมากเก็บเกี่ยวมาก เก็บเกี่ยวในที่นี้อาจจะหมายถึงเมื่อเราอธิษฐานเผื่อนะขอพระเจ้าเมตตาเปิดตาใจคนจังหวัดของเรานะครับให้มีโอกาสได้สัมผัสถึงฤทธิ์เดชของข่าวประเสริฐสัมผัสถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้า ก็จะมีการเปิดใจนะครับต้อนรับพระเยซูคริสต์นะจำนวนมากในจังหวัดของเราเมื่อประชากรพระเจ้าวิงวอนต่อพระเจ้าหว่านลงไปหรือหว่านความช่วยเหลือให้กับผู้อื่นพี่น้องครับแน่นอนพี่น้องครับเมื่อเราหว่านออกไปแล้วนะฮะ โอกาสที่เราต้องรอรับการช่วยเหลือจากผู้อื่นบ้างก็มีนะในสถานการณ์เราไม่รู้ว่าวันนี้เรายังโอเคแต่พรุ่งนี้เราไม่รู้นะครับแต่เมื่อเราหว่านลงไปแล้วนะในเรื่องความช่วยเหลือนะครับเมื่อเรามีความทุกข์ยากมีความลำบากคนอื่นก็มีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือเราด้วยเช่นเดียวกัน นะก็เรียกว่าช่วยกันไปช่วยกันมานะครับสำหรับผมเนี่ยที่ผมหว่านทุกวัน ผมหว่านความรู้ของพระเจ้า นะผมทูลขอต่อพระเจ้าสติปัญญาความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันผ่านข้อพระคำพระเจ้าเมื่อผมได้รับผมก็นำมาหว่านนะผมหว่านมากนะยิ่งแจกจ่ายยิ่งมั่งคั่งพี่น้องพระเจ้าประทานความรู้ความเข้าใจผมมากขึ้นผมมีหว่านทุกวันสอนทุกวันแบ่งปันทุกวันแล้วก็ประกอบคุณพระเจ้าวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมครับการเก็บเกี่ยวที่สำคัญมากสำหรับคริสเตียนคือหนึ่งเราประกาศและเป็นพยานเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณมาพี่น้องครับถวายกับพระเจ้าสองพี่น้องครับเรามีโอกาสที่หว่านและรอรับอะไรครับบำเหน็จที่มาจากพระเจ้า นะคนที่รับใช้พระเจ้ามากตั้งใจการรับใช้และรับใช้อย่างถูกต้องตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าแน่นอนพี่น้องครับพระเจ้าก็สะสมบำเหน็จให้กับเราในบัญชีสวรรค์ วันที่พระองค์เสด็จกลับมาวันที่องค์พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาพิพากษาโลกนี้พี่น้องครับเมื่อเราได้หว่านไปแล้วนะได้สะสมไว้ในนะครับบัญชีสวรรค์พระเจ้าจะเตรียมสิ่งที่พระพระเจ้านะครับเก็บไว้กับเราก็คือบำเหน็จพระเจ้านำมามอบให้กับเราทั้งหลายด้วยจะมากจะน้อยก็แล้วแต่พี่น้องหว่านนะครับวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องครับเรามีโอกาสหว่านต้องรีบหว่าน เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะอยู่อีกกี่วันนะอย่างน้อยเราก็มีโอกาสประกาศเป็นพยาน การหว่านนะพี่น้องบางครั้ง เราพูดไปแล้วก็ยังไม่เชื่อไม่เป็นไรก็ถือเป็นการหว่าน คนอื่นจะเก็บเกี่ยวหรือบางครั้งมีคนหว่านนะครับคือมีคนประกาศเป็นพยานนะแล้วและคนที่ถูกหว่านมาแล้วพี่น้องครับมาเจอเราในสถานการณ์ที่พระเจ้าให้เราเก็บเกี่ยวก็เป็นไปได้วันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องครับจังหวัดของเรายังมีคนอีกมากมายยกตัวอย่างเช่นจังหวัดตรังนี่หกแสนสี่หมื่นคน มีถึงสิบอำเภอแปดสิบเจ็ดตำบลเจ็ดร้อยยี่สิบสามหมู่บ้านพี่น้องคิดดูแล้วว่ามีคนมากขนาดนี้นะครับที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ที่ยังไม่เข้าใจแผนงานของพระเจ้านั้นคริสเตียนในจังหวัดตรังก็ต้องรีบออกไปหว่านออกไปประกาศออกไปเป็นพยาน ไปพูดถึงมหากิจของพระเจ้า จำได้ไหมครับตอนที่เปโตรพี่น้องครับวันนั้นเป็นการเทศนาครั้งแรกเหมือนเป็นการหว่านนะมหากิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเทศนาออกไปมีคนกลับใจถึง สามพัน คนตรงนี้ก็ชี้เห็นว่าเมื่อคนของพระเจ้าประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเข้าใจในงานรับใช้นะเข้าใจพระประสงค์พระเจ้าออกไปประกาศเป็นพยานการรับรองนะที่เกิดขึ้นนะครับพระเจ้าเป็นผู้รับรอง เราเพียงแต่ออกไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพูดในสิ่งที่พระเจ้าให้เราพูด การพูดถึงมหากิจของพระเจ้าการพูดถึงข่าวประเสริฐหรือเล่าคำพยานพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นเรื่องความจริง เรารู้ว่าเป็นความจริงเรามีความเชื่อ เรารู้ว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าเมื่อเราหว่านออกไปฤทธิ์อำนาจหรือฤทธิ์เดชของพระเจ้าพี่น้องครับก็จะเกิดผลในจิตใจของผู้คนคนมากมายก็จะกลับใจนะฮะยอมรับเป็นคนบาปที่ไม่สามารถช่วยตัวเองหลุดพ้นจากความดับบาปได้ และคนเหล่านั้นก็หันมาแสวงหาพระเจ้านะครับเข้ามาอยู่ในร่มพระคุณของพระองค์ก็อยู่ที่คนของพระเจ้าเรียนรู้ที่ออกไปหว่านพี่น้องครับถ้าเราหว่านมากเราจะเห็นคนจังหวัดของเรานั้น มารับเชื่อพระเจ้ามากขึ้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีผมเองก็อยากเห็นคนจังหวัดตรังพี่น้องครับมากมายหลายคนพี่น้องครับที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าแม้แต่คนในครอบครัวหรือแม้แต่เพื่อนๆผมเยอะแยะมากมายอยากเห็นคนเหล่านี้มีโอกาสได้เปิดใจออกต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดผมเลยต้องหว่านกันทุกวันพี่น้องครับผมส่งทุกวัน ทั้งใน ไลน์ ใน Facebook ใน YouTube ผมทำทุกวันถ้าผมหว่านทุกวันเช่นเดียวกันและผมมั่นใจว่าสิ่งผมหว่านไปจะไร้ประโยชน์ก็หาไม่ได้ นะพระคำพระเจ้าก็หนุนใจว่าสิ่งที่เราทำถึงแม้จะเล็กน้อยแต่จะไร้ประโยชน์ก็หาไม่ได้สักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาผมจะได้เก็บเกี่ยว ผมมีความหวังใจว่าสักวันหนึ่งผมมีโอกาสได้นะเพื่อนๆนะครับมาเชื่อในพระเจ้า สักวันหนึ่งผมมีโอกาสได้บรรดาเครือญาติของผมที่ยังไม่เชื่อพระเจ้ามาเชื่อในพระเจ้าเพราะผมหว่านทุกวันขอบคุณพระเจ้านะครับเอามาดูด้วยกันพี่น้องครับวันนี้ในเรื่องการภาวนาคำอธิษฐานนะในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้านะข้อที่สี่สิบสามนะเราเดินทางมาทีละข้อทีละข้อนะครับทีละวัน วันนี้นะฮะขออย่าทรงนำพระวจนะแห่งความจริงออกไปจากปากข้าพระองค์อย่างสิ้นเชิง เพราะความหวังของข้าพระองค์อยู่ในกฎเกณฑ์ของพระองค์พี่น้องเนี่ยเราดูเราอ่านเราใคร่ครวญก็พูดถึงพระคัมภีร์พูดถึงข้อพระคำพระเจ้านะวิงวอนต่อพระเจ้าว่า อย่าเอาความจริงหรือพระวจนะพระเจ้านั้นออกไปจากปากอย่างสิ้นเชิงคือมันต้องพร้อมที่จะพูดอยู่เสมอ คนที่อ่านคัมภีร์ทุกวันมีความจำมีความเข้าใจพี่น้องครับและพูดอยู่บ่อยๆนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะพูดพระคำพระเจ้าอย่างต่อเนื่องพี่น้องครับอาจจะไม่มีข้อไม่มีอะไรที่ต้องบอกว่าอันนี้พูดกับใครไม่จำเป็นต้องบอกว่ามัทธิวบทที่สี่บทที่สี่สมมตินะครับเราพูดไปเลยนะในเรื่องของเนื้อหานะใจความสำคัญในข้อพระคัมภีร์นะเพราะอะไรครับ เรารู้ว่าความหวังใจเราอยู่ในพระวจนะของพระเจ้านั่นคือความจริงเราหวังใจในความจริงความจริงเกี่ยวกับพระสัญญาของพระเจ้านะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดนะผมเคยบอกพี่น้องไปแล้วฝึกเขียนคำขึ้นต้นนะเนี่ยผมขึ้นต้นว่าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดนะฮะตอนที่ผ่านมาก็ได้ขึ้นต้นแบบนี้นะครับ พระวจนะของพระองค์เป็นความจริงนะ ก็เน้นว่าพระคำพระเจ้าทุกคำทุกประโยคเป็นความจริงนะและยังก่อไปฤทธิเดชที่เกินความเข้าใจด้วยนะครับเราไม่รู้แล้วครับเราพูดถึงฤทธิอำนาจของพระเจ้าผ่านพระคำในแต่ละข้อแต่ละตอนที่ผมส่งเป็นปฏิทินมีพระคัมภีร์นะเป็นโปสการ์ดเล็กๆมีข้อคัมภีร์ ผมมั่นใจผมส่งให้กับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนผมมั่นใจพระคำพระเจ้าเป็นความจริงและพระคำพระเจ้ามีฤทธิ์เดช ผมไม่รู้แล้วครับผมส่งวันละข้อสองข้อพี่น้องครับอย่างน้อยปีเจ็ดร้อยกว่าข้อในตอนนี้ผมส่งพระธรรมสุภาษิตพี่น้องครับทั้งบทเลย นะภรรยาผมอ่านคุณหน่อยอ่านนะพระธรรมสุภาษิตตอนนี้ผมโพสต์ให้ทุกวัน พี่น้องคิดดูว่า พี่น้องที่ไม่เป็นคริสเตียนมีโอกาสได้ฟังพระธรรมสุภาษิตทุกวันนะสมมติวันนี้มีหมดสิบกว่าข้อหรือยี่สิบข้อเขาได้ฟังทั้งหมด บวกกับที่ผมส่งผ่านปฏิทินไปอีกเยอะแยะมากมายเพราะอะไรครับเพราะมั่นใจว่าอย่างน้อยพี่น้องครับสักข้อหนึ่งวันนี้ที่แตะใจหรือเปิดตาใจคนเหล่านี้ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ ขอเจิมปากของข้าพระองค์ให้พูดพระวจนะของพระองค์เห็นไหม พี่น้องครับคนพระเจ้าต้องกล้าพูดพระคำพระเจ้า จำได้ไหมครับที่พระเจ้าบอกพระเจ้าจะบรรจุถ้อยคำพระเจ้าไว้ในปากของเรา พี่น้องครับเมื่อเราอ่านเราศึกษาเราเข้าใจอย่าเก็บดองไว้พี่น้องครับไม่มีประโยชน์นะเราต้องฉวยโอกาสหรือหาโอกาสที่จะเล่าที่จะพูดที่จะชี้แจงที่จะอธิบายนะให้คนอื่นฟังนะขอให้ครับเรามีความหวังในกฎหมายของพระองค์พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า เราเป็นเหมือนกับนักศึกษากฎหมายของพระเจ้า พระคัมภีร์มีทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อถ้าพี่น้องอ่านไปเรื่อยๆจำมากขึ้นใคร่ครวญมากขึ้นนำมาภาวนามากขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนเราก็จะมีความหวังใจพี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าเพราะในพระคำพระเจ้านั้นมีเกี่ยวข้องกับพระสัญญาพระเจ้าเยอะมากเราก็มีความหวังใจในพระสัญญานะที่มาจากพระเจ้าและไม่ลืมพระดำรัสตักเตือนของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเห็นไหม ก็มีหลายข้อหลายตอนที่เป็นทั้งคำสั่งเป็นทั้งคำตักเตือนนะพี่น้องก็ทำให้เราเนี่ยพี่น้องครับยับยั้งชั่งใจได้ในบางสถานการณ์อาจถูกใจที่ล่อลวงพี่น้องครับให้เราทำบาปกับพระเจ้าแต่ถ้อยคำพระเจ้ามันเขาเรียกว่าอะไรผุดขึ้นมาเลยนะว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่ควรที่ทำมันเป็นสิ่งที่ เรียกทำบาปต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้านะและพระเจ้าบอกว่าอะไรครับถ้าเราทำแบบนี้พี่น้องเราต้องรับผิดชอบการกระทำเราด้วยใช่ไหมเราจำพระคำพระเจ้าได้ถ้อยคำพระเจ้าก็มาเตือนเราทั้งหลายหากห้ามใจไม่ยุ่งเกี่ยวกับการงานเนื้อหนัง เรามุ่งไปที่แล้วผลพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการเราทำพูดในสิ่งที่พระเจ้าต้องการเราพูดทุกๆวันนะครับ ข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องลองดูครับในครอบครัวนะสามีภรรยาหรือว่าพ่อแม่ลูกคนละข้อคนละข้อคนละข้อนะครับนะในแต่ละวันนะครับสมมุตินะ แล้วก็เอาสมมุติว่าพ่อเริ่มก่อน นะผมพ่อใช้ข้อนี้ นะพ่อใคร่ครวญแล้วนะครับและแบ่งปันจากนั้นก็นำมาอธิษฐานแม่แล้วก็ลูก หรือในกลุ่มเรามีเพื่อนสี่คนพี่น้องครับเป็น buddy เลยสี่คนนะครับคนละข้อเลยพี่น้องครับมาเจอวันอาทิตย์ ดังนั้นทุกวันอาทิตย์ทุกคนต้องมีพระคัมภีร์หนึ่งข้อนะครับที่จะมาแชร์แบ่งปัน นะครับไม่พอ สามารถที่นำพระคัมภีร์ข้อนั้นนะครับความหมายต่างๆที่หรือคำสอนต่างๆออกมาเป็นคำอธิษฐานฝึกด้วยกันในกลุ่มผมเชื่อว่าถ้าเกิดพี่น้องมีความตั้งใจแบบนี้ เราจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเป็นคนงานที่ใช้การได้อย่างแน่นอน และทำให้เรามีความรู้มากขึ้นด้วยเป็นการสะสมนะพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจของเราด้วยพระบิดาบอกเลยครับเมื่อเราสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจ เราจะไม่ทำบาปกับพระเจ้าเห็นไหมมีเคล็ดลับที่ดีนะครับ นักคริสเตียนหลายคนที่ทำบาปเป็นว่าเล่นทุกวันนี้บาปซ้อนบาปนะบาปเก่าที่ทำไปเขาไม่ยอมสารภาพยังทำบาปใหม่เพิ่มไม่อีกพี่น้องคิดดูมันจะเละเทะขนาดไหนอย่าลืมนะว่าเราต้องรับผิดชอบตามการกระทำของเรานะครับไม่ใช่ล่วงหลับไปแล้วก็จบกันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ล่วงหลับไปแล้วไปสวรรค์สบายแล้วนะครับไม่ใช่นะครับเราก็รู้ว่าเราทุกคนต้องรอการเสด็จกลับมาพระเยซูคริสต์และพระองค์จะมาปลุกเนี่ยคนที่ล่วงหลับไปเนี่ยนะครับ ให้ฟื้นขึ้นจากความตาย เพราะทุกคนต้องรับผิดชอบตามการกระทำทะเลต้องคืนคนจากทะเล แดนคนตายก็ต้องคืนมาทั้งหมด นี่แหละครับสิ่งที่เป็นความจริงเห็นไหมฮะเราศึกษาความจริงเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าทุกวันนี้ถ้าเราดำเนินชีวิตขัดต่อกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้านะครับ เราต้องรับผิดชอบนะครับแต่ถ้าพี่น้องทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายกฎเกณฑ์หว่านในสิ่งที่ถูกต้องพี่น้องก็จะเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ถูกต้องด้วย เป็นพระพรเป็นพระคุณซ้อนพระคุณที่พระเจ้าประทานให้กับเราและวันสุดท้าย ทุกอย่างที่เราทำนั้นเมื่อถูกต้องก็จะมีบำเหน็จพระเจ้าประทานให้ด้วยก็ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่ในตอนต่อไปครับเจ้าพรครับสวัสดีครับ